สนับสนุนโดยเฟสติลอนคอมบิธาตุอาหารเสริมที่จำเป็นสำหรับพืช ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆรายการที่เคารพครับนี่คือคลินิกเกษตรนะครับบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์มอบรายการนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับ ความรู้ต่างๆนะครับวันนี้มีคำถามจากแฟนรายการนะครับนี่ฮะท่านส่งภาพมาให้ผมดูแบบนี้ ที่นี้ที่ผมต้องโชว์ภาพเนี่ยเพื่อจะบอกว่าอะไรครับท่านผู้ชมครับท่านถามผมว่าอย่างนี้ขอรบกวนปรึกษาค่ะ ช่วงนี้มีแมลงแบบนี้กัดใบ ต้นไม้เต็มไปหมดทำอย่างไรคะ คือภาพที่ท่าน ส่งมาเนี่ย เวลาดูจากภาพเนี่ยนะครับ ก็แทบจะไม่เห็นตัวแมลงนะผมพยายามเอาแว่นขยายมาส่อง ก็ไม่เห็นเพราะว่าถ่ายค่อนข้างจะไกลไปหน่อยจนกระทั่งมองอะไรไม่ออก ทีนี้เรื่องนี้ผมหยิบยกเอามาเป็นคลินิกทำไมคือกำลังจะบอกแฟนรายการอย่างนี้ครับว่า เวลาที่เราเริ่มต้นคำถามต่างๆนั้นสิ่งแรก ต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยนะฮะ ท่านจะต้องบอกชื่อครับ ถามว่าถ้าบอกชื่อแล้วผมจะมีประโยชน์อะไรกับผมถ้าบอกชื่อปั๊บผมเนี่ยจะมีจินตนาการในหัวเลยว่า ต้นไม้ต้นนี้ ปกติจะมีแมลงอะไรเป็นแมลงศัตรูสำคัญ มันจะปื๊ดขึ้นมาว่าแมลงอะไร 1 2 3 4 แล้วดูจากหน้าตาประกอบแม้ว่าจะไม่ชัดมากก็จะพอทราบได้ทันทีนะฮะคือหนึ่งชื่อต้นไม้ครับต้องชัดเจนนะครับแล้วเวลาถ่ายภาพแมลงนั้นก็อาจจะต้อง ใกล้สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะทำให้เราได้เห็นแต่เอาละครับเวลาเราเห็นแมลงอยู่บนต้นไม้เนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปเหมารวมว่าแมลงทุกตัวที่เราเห็นนั้นมันเป็นศัตรูพืชทั้งหมด แมลงบางตัวมันก็เป็นแมลงที่มีประโยชน์ ที่มันมาอยู่แถวนี้แสดงว่ามันต้องมีอาหารที่มันจะ กินได้แถวๆนั้นตัวอย่างเช่น ถ้าเราไปพบมีด้วงเต่า เดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่บนต้นนะฮะอย่างนี้ ก็แสดงว่าต้นนี้น่าจะมีเพลี้ยอ่อนแมลงจำพวกเพลี้ยอ่อนระบาดอยู่ ด้วงเต่าก็จะมากินเพลี้ยอ่อน นะครับในขณะเดียวกันนะครับในวงจรชีวิตของแมลงเนี่ย บางช่วงเวลามันก็มีประโยชน์นะ แต่ว่าบางช่วงเวลามันก็เป็นโทษ กับพืชตัวอย่างเช่นอะไรอย่างผีเสื้อ เวลาท่านผู้ชมเห็นผีเสื้อที่มันบินผสมเกสรเราก็ได้บรรยากาศชมความงามของปีกผีเสื้อแล้วก็การโบยบินของมันแล้วมันก็ช่วยในการผสมเกสรอย่างนี้แปลว่าตอนเป็นตัวแก่มันก็ ทำหน้าที่ผสมเกสรมีประโยชน์ แต่หลังจากนั้นพอมันวางไข่ มันกลายเป็นหนอน ไอตอนระยะหนอนนี่นะครับ มันก็จะกลายเป็นโทษแหละเพราะว่าหนอนมันก็จะมากัดกินใบ ใช่ไหมครับกัดกินใบเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขอให้แยกแยะซะก่อนนะครับทีนี้ถ้าเราไม่มั่นใจหรือว่าเราเจอแมลงถ้ามันน้อยแค่มีอยู่ไม่กี่ตัวมือนี่แหละครับจับเอาไปทำลายตัวแก่เสียนะหรือพบกลุ่มไข่ทำลายกลุ่มไข่เสียเนี่ยทีถ้าหากว่าเห็นมันโอ้เยอะระบาดมากตรงนั้นแหละครับเราก็ต้องใช้สารเคมีป้องกันกำจัดแมลงครับท่านผู้ชมครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยตราพิรามิดมีหลายสูตรให้เลือกใช้ตามความต้องการของพืชธาตุอาหารพืชคุณภาพปุ๋ยตราพิรามิดของบริษัทสหายเกษตรเคมีภัณฑ์จำกัด